YARIS ห้าประตูรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะ ใครที่ตามหาอยู่รีบมาจับรีบมาจองให้ไวค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญานะคะ ให้ไปเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ลิ้นพันกันนิดนึงสะดุดสักเล็กน้อยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง และระบบเขาเป็นไงได้ยินข่าวว่าคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวท็อปด้วยนะจ๊ะมา เปิดมาดูด้านในกับเน่ๆนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะจ๊ะลูกค้าจ๋าเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ สวยๆเลย หน้าจอนะคะมีมาให้นะสำหรับคันนี้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเปิด YouTube เปิด จี พี เอส ได้แล้วนะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบาย กุญแจเป็นระบบกุญแจแบบ smart keyless นะคะนี่ โอ้โห ไปอยู่สกายเชียนี่ smart keyless นะคะ มาคู่กับปุ่ม push start นะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันสักนิดนึงนะจ๊ะสำหรับคันนี้ นี่เลย เลขไมล์แค่ หกหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์น้อยนะคะ พวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และ multifunction ตอนนี้ได้ยินรู้สึกว่าแอร์จะเย็นฉ่ำมาก เย็นแบบเย็นสะใจเลยนะทุกคนนะ พรมด้านบนนะคะ สวยๆ เป็นสีดำด้านในคุมโทนสีดำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอยอาร์คกันที่ประตูนิดนึงค่ะ ว่ารอยอาร์คสวยหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะจ๊ะ รอยอาร์คที่ประตูที่พาดูเมื่อกี้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ ดูและเช็คได้ว่ารถแต่ละคันที่ซื้อเข้ามานะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะจ๊ะ คันนี้ได้เป็นแม็กอลลอยสวยๆนะคะ จากโรงงานเลยได้เป็นสี two-tone ด้วยนะ นี่นะคะแม็กอลลอยจาก toyota นะคะ สี two-tone สวยๆเลยนะ ส่วนยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะคันนี้นะ อ่ะเมื่อกี้ดูด้านในไปแล้ว คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกเป็นระบบปรับไฟฟ้า ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมมีที่กันเล็บให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องกลัว อย่างถ้าเราเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเล็บจะไปขูดสีรถทำให้รถนั่นดูไม่สวยนะคะ เพราะคันนี้มีที่กันเล็บมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหน้าตาไฟด้านหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะ ไฟ daylight มีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันด้วยสักนิดหนึ่งอ่ะคันนี้นะคะห้องเครื่องสวยๆกริบๆจ้าคันหน้าเดิมนะคะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีการไหลกันเยิ้มนะคะ รอยอาร์ครอยมาร์กนะคะ อยู่ครบหมดส่วนของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องเป็นกังวลเดี๋ยวเน่ทำการเปลี่ยนให้นะคะ เข้าศูนย์เปลี่ยนให้เลยรวมถึงตัวกรองอากาศด้วย ใครที่อยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามานะจ๊ะ ราคาขออุบไว้ก่อนให้เฉพาะท่านแรกที่จับจองเข้ามานะคะ เพราะว่าจะให้โปรโมชั่นพิเศษในการผ่อนถูกลงนั่นก็คือให้ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ วันนี้นะคะเนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า